สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถเจ็ดที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย นะวันนี้มีอัปเดตเป็นรถ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ อิลิแกน รถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์หกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง คันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะคุ้มค่าเลย คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปสีขาวรถมือเดียวป้ายแดง สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีก็ไม่ซึ่งลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถคันนี้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะนะคะมาเลยค่ะนะเดี๋ยวใครสนใจคันนี้ ติดต่อหาน้องเอมี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะเบอร์มี่ add ไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไล่ชมรอบคันกันเริ่มกันจากด้านหน้าเลยค่ะพี่สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะนี่เลยไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์เนี่ยมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ โคมไฟคู่หน้าของเดิม Isuzu ติดรถมาเลยนะคะ สวยงามมากไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวทั้งคู่หน้าเลยค่ะ กระจังหน้าคันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้ารมดำนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมอย่างสวยงาม พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยป้ายทะเบียน สี่สามแปดแปด ค่ะ แปด สอง ตัวด้านหลัง แปด นี่คนจีนเชื่อว่าเป็นเลขที่ infinity นะคะรวยเจริญรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ตัวรถสีขาวมุกนะสีเดิมโรงงานเลยพี่ดูนะสีสวยมากคันนี้นะคะสีสวยมากรถสวยโครงสร้างดูสวยมากๆเลย ล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะคะแม็กเดิมโรงงานของ Isuzu ค่ะพี่สีเทาควันบุหรี่มาพร้อมกับยาง Bridgestone นี่ค่ะนะยางยี่ห้อ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซุ้มล้อด้านในให้ดูกันนี่ใหม่เอี่ยมเลยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีร่องรอยสนิมโครงสร้างสวยเนียนกริบคันนี้นะคะเนียนมาก กระจกมองข้างเป็น two-tone พับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ แปดสิบ รอบคันก็ private เป็นส่วนตัวเลยคันนี้ บันไดขึ้นข้างสีดำนะกุญแจเป็น smart keyless ภายในให้ดูกันชัดๆเลยภายในของตัว Elegant นะคะจะเป็นสีโทนเข้มๆเนาะ ตัว Ultimate ตัวท็อปสุดภายในจะเป็นสีส้มชามัวอ่าคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนี่ มีสีทองตกแต่งอย่างสวยงามเลยโครงสร้างเดิมกระจกเดิม ทุกอย่างคือเดิมหมดค่ะคันนี้นะเดิมสวยมากรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะคะรถไม่มีประวัติชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ไม่มีตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างพี่จ๋าเบาะคู่หน้าคูแม็กดูเลยสวยมากนะคันนี้ นะคะ ภายในโอ้โหใหม่มากเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะใครสนใจคันนี้สอบถามเอมมี่ได้นี่ค่ะ เห็นไหมคะโครงสร้างสวยเดิมหมดเลย ภายในนี่ที่นั่งด้านหลังมีแอร์หลังให้มีที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ปลั๊กไฟบ้านคือมีให้หมดนะคะตอบโจทย์เลยคันนี้นะรถที่ทุกบ้านต้องมีพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่แบบสนใจนะคะอยากจะได้ไปครอบครองนะนี่เซ็นเซอร์ด้านหลังหกตำแหน่งหลังหกหน้าสี่พร้อมกล้องถอยบันทึกภาพมีให้ครบหมดเลย ด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะคะเปิดปิดอัตโนมัติและเรียบร้อยค่ะโครงสร้างพี่ดู เดิมสวยมากนะคันนี้โครงสร้างเดิมสวยเกรด A เรามีการคัดเกรดคุณภาพตัวรถเข้ามาให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ เนียนมากสวยมากคันนี้ มิวเอ็กซ์ เนี่ยฮะต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นที่ใช้สอยด้านหลังค่อนข้างเยอะกว้างใหญ่มากๆเบาะแถวสองแถวสามพับเรียบได้เลยใครสายแคมปิ้งสายปิกนิกสายเดินทาง ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้จบๆเลยค่ะกับ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ อิลิแกน ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ แรงม้าของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี่ประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะตัวนี้ นะคะ คุ้มเลยซื้อรถมือสองตอนนี้นะราคาจับต้องได้ นะคะราคาเอื้อมถึงแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็อ่า ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างให้ดูกันเดิมหมดเลยนะคะรับประกันเม็ดองเม็ดอาร์พวกนี้เห็นไหมคะพี่เดิมหมดกระจกเดิม กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคนขับปรับออโต้ระบบ central lock มองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า นะคะพวงมาลัยเป็นของ multifunction จัดเต็มและของเดิม Isuzu เลยมาพร้อมกับตัว Cruise Control Paddle Shift นะคะ พวงมาลัย Isuzu โฉมนี้ต้องบอกก่อนว่าสวยมากๆนะทรงสปอร์ตมากๆเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะหนังอย่างดี นะคะคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์ให้ดูค่ะแสดงผลดิจิตอลนะคะหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บหนึ่งนะมันจะได้แสดงผล อุ๊บอ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเห็นไหมฮะตัวนี้ไมล์เดิมไมล์แท้นะไมล์เดิมไมล์แท้เลยตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะขนาดประมาณเก้านิ้วได้เลยนะขนาดใหญ่ นะคะเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดแล้วมีก็มีกล้องบันทึกภาพกล้องถอยหลังให้ นะคะแอร์คู่หน้า Dual Zone นะคะ สวยมากช่องเก็บสัมภาระ เกียร์ออโต้อัตโนมัติหกสปีด เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็กล้องอ่ากระจกมองหลังตัดแสง น่าใช้งานนะต้องบอกก่อนเลยว่า มิวเอ็กซ์ โฉมนี้คือเป็นโฉมที่ดีที่สุดแหละ เป็นโฉมที่แบบดีมากแล้วก็ตลาดแตกมาก นะคะ ไปเดี๋ยวนี้พาดูเครื่องยนต์กันค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดเกือบเกือบสี่ร้อย นิวตันเมตรเลย ถือว่า พละกำลังดีมาก ส่งตัวค่อนข้างดีขึ้นเหนือล่องใต้คือตอบโจทย์จบสุดๆเลยคันนี้ เครื่องยนต์พี่ดู ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะพัดลมทำงานได้ดี ปั๊มเบรกเดิมๆ สวยๆ อย่างนี้เลยพี่ โครงสร้างคือเดิมหมดเห็นไหมคะ โครงสร้างเดิม นี่น็อตปั๊มสีรอยแต้มสีรอยมาร์กไม่เคยขยับเลยแล้วก็ฝากระโปรงให้ดูกันค่ะ ไม่แกะไม่ถอดนะคะคันนี้สวยมากคานหน้าคือเดิมหมดเลย นะ เดิมหมดทุกจุดค่ะพี่เผื่อพี่สนใจนะคะ แล้วพี่ดูตรงนี้เลย แผ่นเพจ เพจเดิม นี่ค่ะ นะคะ ใครสนใจคันนี้จับจองกันได้นะคะ ในงบแบบ สบายกระเป๋ามากคันนี้นะคะ ฝากระโปรงก็คือเดิมหมดเลย นะ แผ่นซีล กันความร้อนพวกนี้คือเดิมหมดรับประกัน ความสวย คันนี้นะคะอ่ะใครสนใจต้องรีบติดต่อหาน้องเอมี่แล้วล่ะค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ อิลิแกน เจ็ด ที่นั่งคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์หกหมื่นหกพัน กิโลนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาท ตลอดสัญญา ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ เบอร์เอ็มไม่ได้ล่างใต้คลิป ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ